เราต้องเอ่อให้ความเป็นธรรมกับพระที่นักพัฒนาก็มีนะ
ก็พระนักธรรมพระนักพัฒนามีแต่พระที่พี่ว่าเนี่ยไอ้พระองค์เนี้ยไอ้พระเนี่ยไอ้พระไอ้พวกเนี้ย
เออ
ห้องนอนน่ะมีแอร์กี่ตัว
เออ
อ่า ห้องนอนมีแอร์กี่ตัว มีเซฟไว้ในห้องนอนทำเพื่อ
เออ เอาเขาอาจจะเออเก็บรักทรงรักษาอะไรหรือเปล่า
แล้วธนาคารไม่ไปฝากเขาลังไม่ต้องมีธนาคารเนี่ยเวลาทำบุญก็มากับนับเงินสิคณะกรรมการวัดกฐินผ้าป่าได้มาไปเข้าธนาคารไปเข้าบัญชีวัด
อืม
เสร็จแล้วจะใช้จะจ่ายจะเบิกอะไรบริหารปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ตัดหญ้าตัดอะไรว่าไปสร้างเมมทำนะทำสิ
เออ
ทำสิเบิกมาสิเบิกมาแล้วทำมันก็ทำให้เห็นประชาชนเขาก็ดูอยู่ชาวบุ้งชาวบ้านที่บริจาคนะเขาก็ดูอยู่แต่ได้ไปไม่เห็นจะทำอะไรค่าเช่าทุ่งเช่าที่เหรอจัดงานค่าเช่าที่โหเป็นกี่แสนรวยไม่หวัดไม่ไหวเลยโอ้เจ็ดแปดแปดร้อยล้านแปดร้อยล้านเนี่ยโอ้
อืม ใช้ได้ทั้งชาติเลยนะ
คนจนๆนี่จะเงยหัวขึ้นเลยนะแท็ก
เนี่ยเต็มห้องนี้เลยนะ
แล้วเซฟมึงต้องแค่ไหนวะสามล้านห้าล้านเนี่ยมาจากไหนวะ
เอาบริจาคไง
ก็รู้ว่าบริจาคเขาบริจาคให้วัดหรือบริจาคให้ท่าน
อ่ะ อ่ะไม่แน่บางท่านอาจจะมีการฟอกอาจจะไม่เเพราะเขาไม่มีตรวจสอบนี่
แฟบสบู่มีแบบฟอกอ่ะซักแม่งให้ฉ่ำเลยนะ
<laughs>